สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินแล้วก็เปิ้ลมาพบกับทุกคนอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพามาพบกับเป็นกิจการนะคะ กิจการร้านคาเฟ่ร้านอาหาร แล้วเขาก็จะมีสปาด้วยนะคะ ซึ่งพื้นที่ถึง 270 ตารางวาเลยค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับเมืองหัวหินเลยนะคะ ตรงนี้เขาอยู่โซนบ่อฝ้ายค่ะ ก็จะเป็นหัวหินซอย 6 นะคะ ใกล้สนามบินใกล้ห้างสรรพสินค้าแล้วก็โรงพยาบาลนะคะ เป็นกิจการที่เราสามารถ เข้าทำกิจการต่อได้เลยค่ะ อุปกรณ์เขาให้ครบครันเลยนะคะ แล้วก็ภายในอะค่ะ ว้าวแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ โซนด้านหน้าตรงนี้นะคะ เขาตกแต่งนะคะ เป็นทางเข้าสำหรับซุ้มทางเข้าของร้านคาเฟ่ค่ะ เข้ามาบริเวณตรงนี้นะคะ เป็นที่นั่งนะคะของร้านคาเฟ่ร่มรื่นมากเลยนะคะ เขามีต้นไม้ให้เยอะมากๆเลยค่ะ โซนตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนน้ำตกด้วยนะคะ ถ้าเปิดตรงนี้จะมีเสียงน้ำตกนะคะ เย็นสบายมากเลยค่ะ แล้วก็มีที่นั่งนะคะ ด้านนี้ก็จะมีที่นั่งมุมต่างๆ สามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยค่ะ ด้านนี้ยกสเต็ปขึ้นมานะคะ จะเป็นบริเวณร้านคาเฟ่นะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ ราวๆ1,000 ตารางเมตรนะคะ เพราะว่าทุกพื้นที่เนี่ยใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะคะ อย่างเปิดเข้ามาค่ะ โซนสองข้างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนสำหรับนั่งดื่มกาแฟนะคะ เขาทำเป็นที่นั่งแล้วก็มีโซฟาให้ค่ะ วางแล้วก็นั่งจิบกาแฟชิลๆนะคะ ชมวิวบรรยากาศรอบๆค่ะ ทุกคนคะ ลองดูบริเวณด้านบนนะคะ บนฝ้าเพดานตรงนี้ค่ะ เขาก็ตกแต่งอย่างดูดีมีสไตล์มากๆเลยนะคะ ถ้าใครจะทำกิจการเนี่ยค่ะ เฉพาะที่ใช้เวลาในการตกแต่งเนี่ยก็ร่วมเป็นปี 2 ปีเลยนะคะ แต่เนี้ยเขาตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โซนนี้ค่ะจะเป็นโซนเป็นเคาน์เตอร์ทำคาเฟ่ อุปกรณ์ทุกอย่างทุกชิ้นเลยนะคะ เขาก็ให้ทั้งหมดเลยค่ะ เคาน์เตอร์ใหญ่ๆด้านนี้เลยนะคะ มีเครื่องชงกาแฟค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นเครื่องชงขนาดใหญ่นะคะ รวมถึงการตกแต่งพัดลมนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ให้ทั้งหมดตรงนี้เลยค่ะ กว้างขวางเลยนะคะ มีเครื่องปั่นบริเวณด้านนี้นะคะ ไม่ว่าจะตู้แช่ตรงนี้ค่ะ เขาให้หมดเลย โซนฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ โถงกลางตรงนี้นะคะ มีเก้าอี้ เหมือนเป็นเจ้าหญิงนะคะ นั่งดื่มกาแฟตรงนี้น่ารักมากเลยค่ะ จะถ่ายรูปนะคะ เทควิวตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งค่ะ ที่สำหรับแขกที่มารับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มนะคะ เพราะว่าเขามีอาหารโซนอาหารทำอาหารได้ด้วยค่ะ เฉพาะโซนคาเฟ่ตรงนี้นะคะ รองรับลูกค้าที่มาใช้บริการนี้ก็ได้ประมาณ 40-50 ที่นั่งเลยนะคะ ทุกซอกทุกมุมนะคะ เขามีพื้นที่ให้นั่งเล่นนะคะ นั่งจิบกาแฟรับประทานอาหาร เขามีมุมด้านบนนะคะ เป็นบันไดวนเดินขึ้นมาค่ะ มีจุดให้นั่งรับประทานอาหารจิบกาแฟด้านบนด้วยนะคะสำหรับเป็น private zone ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกสบายๆนะคะ แล้วก็ด้านบนลมพัดเย็นมากๆเลยค่ะ ถัดจากโซนคาเฟ่นะคะ โซนนี้ค่ะจะเป็นโซนตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นจุดรับออเดอร์ของอาหารนะคะ ซึ่งด้านในตรงนี้ค่ะเขาจะเป็นครัวพื้นที่ทำอาหาร ตรงนี้เขามีเคาน์เตอร์นะคะสำหรับรับออเดอร์ด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเตาอบไมโครเวฟนะคะ ด้านหลังก็สามารถเป็นเตาตรงนี้ค่ะ มีเตาแก๊ส hood ดูดควันให้ มีที่เก็บของนะคะ ถ้วยชามด้านนี้ค่ะ นี่ให้เยอะเลยค่ะ แล้วก็มีเป็นโซนครัวไทยที่ทำอาหารเยอะๆนะคะ แบบจัดเต็มด้านหลังค่ะ ซึ่งเขาเป็นครัวแบบนี้เลยนะคะ ครัวตรงนี้ค่ะทำอาหารแบบเตาแก๊สแรงๆนะคะ แล้วก็จะมีตู้แช่นะคะให้เยอะเลยค่ะ เป็นแช่อาหารสดค่ะด้านนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะสำหรับโซนคาเฟ่ค่ะ เขาก็จะมีแบ่งแยกโซนผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ แล้วก็มีอ่างล้างมือตรงกลางค่ะ นี่จะเป็นทางเดินนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็นน้ำ เขามีเลี้ยงปลาด้วยนะคะ มีหมอกควันตรงนี้ค่ะ เห็นแล้วแบบรู้สึกสบายใจนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ โซนตรงนี้เขาก็จะแบ่งแยกระหว่างโซนคาเฟ่นะคะ แล้วก็ด้านนู้นจะเป็นโซนสปานวดตัวนวดเท้านวดหลังค่ะ เดี๋ยวเราไปชมโซนสปากันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหินทางเดินนะคะ เหมือนเราเดินบนน้ำค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตกนะคะ โซนสปาเนี่ยค่ะ เขาก็สามารถเข้าจากทางด้านตรงโซนกลางตรงนี้ได้นะคะ มีที่นั่งต้อนรับตรงนี้ค่ะ ทางฝั่งนี้จะเป็นโซน reception นะคะสำหรับโซนสปาค่ะ เขาก็จัดเป็นที่นั่งเอาไว้นะคะ แล้วก็ตกแต่งให้ค่ะ ภาพวาดแต่ละภาพนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ โซนสปาเขาก็จะจัดเป็นโซนไทยๆนะคะ มีกลิ่นอายความเป็นล้านนาค่ะ ความเป็นไทยๆค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาชมบริเวณนี้ก่อนนะคะ โซนนี้ค่ะเขาก็จะมีเป็นโซนล็อกเกอร์นะคะ แบ่งแยกสำหรับโซนผู้หญิงผู้ชายนะคะ ด้านนี้จะเป็นล็อกเกอร์สำหรับโซนผู้ชายค่ะ เขาทำเป็นห้องนะคะไว้เลยค่ะ มีห้องน้ำนะคะ เป็นล็อกเกอร์ แล้วก็สำหรับแต่งตัวบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากห้องอบไอน้ำนะคะ ด้านหน้าก็จะมีอีที่นั่งพักนั่งรอนะคะ เข้ามาห้องนี้ค่ะ เขาก็จะมีอุปกรณ์ไว้ให้นะคะ เรานั่งโซนนี้ค่ะ อบไอน้ำ เขาทำเป็นที่นั่งไว้ให้แล้วค่ะ ระหว่างห้องอบไอน้ำตัวนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์สำหรับโซนของผู้หญิงนะคะ ก็จะคล้ายๆกับโซนของผู้ชายค่ะ มีอ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะคะ ห้องน้ำแล้วก็ห้องแต่งตัวค่ะ เป็นชอบโซนน้ำตกตรงนี้มากๆเลยนะคะ เขาเป็นแบบธรรมชาติค่ะ มีหิน มีต้นมอสขึ้นนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเป็นหินนะคะ ผนังจะเป็นไม้ไผ่ค่ะ เข้ากับธรรมชาติ ด้านนี้จะเป็น step ขึ้นมานะคะ โซนนี้จะเป็นโซนนวดนะคะ ซึ่งเขามีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ ก็จะเป็นสระสำหรับแช่ตัวนะคะ อันนี้มีจากุชี่ค่ะ นวดตัวนะคะ ผ่อนคลายตรงนี้ค่ะ เขามีที่นั่งไว้ให้ แล้วก็จะเป็นลานสำหรับนั่งเล่นนะคะ มีเตียง sunbed นะคะ นอนอาบแดดตรงนี้ค่ะ หรือนั่งคุยจิบชากาแฟกันตรงนู้นก็ได้นะคะ ต้นไม้ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ห้องเขาก็จะล้อมรอบสระว่ายน้ำนะคะ ห้องแรกตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องนวดนะคะ ซึ่งเขามีโซฟาค่ะ อันนี้จะเป็นสำหรับนวดเท้านะคะ เขามี2ที่นั่งแล้วก็กั้นห้องเอาไว้ให้เรียบร้อย มีแอร์ให้แล้วทุกห้องเลยนะคะ ถัดมาค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนวดตัวนะคะ เป็นประตูตรงนี้ค่ะ บานสไลด์ เปิดออกก็มียก step ขึ้นมานะคะ มีเตียงนวดให้นะคะ 3 เตียงค่ะ ตรงนี้ก็มีม่านกั้นให้ค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ มีเคาน์เตอร์ค่ะ แล้วก็โซนข้างหลังตรงนี้ค่ะ ยังมีพื้นที่นะคะทำเป็นห้องพักค่ะสำหรับแม่บ้านนะคะ หรือว่าพนักงานที่ร้านนวดนะคะ มีห้องน้ำไว้ให้ค่ะ ถัดไปตรงนี้ก็จะนั่งเล่นนะคะ มี terrace มีหลังคาไว้ให้ค่ะ สำหรับโซนนี้นะคะ จะเป็นห้องทำสปาห้องนวดนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมี2เตียงนะคะ แล้วก็มีแอร์ติดตั้งไว้ให้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นโซนสำหรับแต่งตัวพักผ่อนนะคะ เขาเป็นห้องแบบห้องส่วนตัวเลยค่ะ มีที่นั่งพักคอยนะคะ มี อ่างสำหรับล้างหน้าล้างมือนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะเป็นห้องน้ำ มีโซนอาบน้ำให้ด้วยค่ะ แล้วก็กั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้นะคะ แล้วก็ห้องถัดไปค่ะ ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ จะเป็นห้องสปาอีกห้องหนึ่งค่ะ มี2เตียงเช่นเดียวกันเลยค่ะ มีแอร์ไว้ให้นะคะ มีที่นั่ง โซนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโซน private เลยค่ะ มีอ่างสำหรับอาบน้ำนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็อ่างล้างหน้าค่ะ มีเคาน์เตอร์ไว้ให้นะคะ เตรียม แล้วก็ห้องนี้ค่ะ เขามีห้องเป็นห้องซาวน่าเล็กๆให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำแล้วก็โซนอาบน้ำค่ะ โซนสปานี่เขาก็มีอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นบันไดวนขึ้นมาค่ะ สำหรับโซนด้านบนนี้นะคะ เขาก็จัดตกแต่งไว้ค่ะ เราอาจจะมาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะทำเป็นจุดที่นั่งชมวิวนะคะ พักผ่อนบริเวณด้านบนนี้ได้เลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับร้านคาเฟ่ร้านสปาหลังนี้นะคะ ก็คือว่าเขาให้อุปกรณ์ครบครันเลยค่ะ เฉพาะพื้นที่ก็ 200 กว่าตารางวาเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ แล้วก็พร้อมทำกิจการเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อมาได้ที่ทีมงานฝ่ายขาย ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาขอ location นะคะ หรือเพื่อนัดหมายนะคะ มาชมบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเปิ้ลแล้วก็ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินต้องขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ